ช่วงคำถามกวนประสาท ตอนที่
23 ถ้าสมมุติว่าเราต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็ต้องตกใจด้วยอ่ะอยากรู้ว่าทำไมเราต้องตกใจด้วยอ่ะ
เจอแมงสาบมั่ง
ผิด
ก็ไม่รู้สินะ
ผิด
โอ้เกียรตอบแล้วสรุปว่ามันคืออะไรกันแน่
น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง
เอ้ยไม่ใช่ละ ก็น้ำขังไง ขวดอะไรเหม็นเหม็น
ขวดน้ำแล้วกันอะ
ผิด
ขวดเหล้าก็แล้วกันอะ
ผิด
ยอมก็ได้เอา
ขวดตามรี่ครี่ตำรวจ แล้วขวดอะไรไม่มีใครกล้าเฉี่ยวเลยแต่อยากจะชนไปเลยอ่ะ
ขวดสาธารณะ
ผิด
ขวดตำรวย
ผิด
โอ้แล้วมันคืออะไรกันแน่อะ
ขวดตำรุนคุณตำรวจ นาฬิกาอะไรหาโคตรยากมากที่สุดเลย
นาฬิกาทองคำ
ผิด
นาฬิกาฝังเพชร
ผิด
เออกูยอมก็ได้วะสรุปมันคือนาฬิกาอะไรกันแน่
นาฬิกาหายหาให้หน่อยดิหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเลยอ่ะ จังหวัดอะไรช้างกลัว
จังหวัดที่มีไฟเยอะละมั้งไม่รู้ดิ
ผิด
งั้นก็คงเป็นจังหวัดเกาะช้าง
ผิด
โอ้เขียตอบแล้วคำถามยากจริงว่ะแล้วมันคือจังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดพังงาไง นกอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
นกกระจอกเทศแน่ๆเลยชัวร์ชัวร์
ผิด
นกเพนกวินก็ได้อะ
ผิด
เออกูยอมอีกแล้วสรุปมันคือนกอะไร
มันก็คือนกแอร์ไงตัวใหญ่มากเลยอ่ะอยู่บนท้องฟ้าด้วย
สะดวกสบายทุกครั้งที่บินไปกับนกแอร์เรานำสมัยไม่เหมือนใครนกแอร์บินได้ง่ายดี
อาชีพอะไรบ้าจี้ไปทั้งวันเลย
ตลกชัวร์
ผิด
อาชีพครูแน่ๆเลยแม่งชอบโคตรจี้จ้ำจี้จ้ำชัยนั่นแหละให้กันบ้านอะไรก็มาเนาะ
ผิด
เอ้าแล้วมันคืออาชีพอะไรกันแน่เนี่ย
ก็อาชีพโจรไงแม่งทั้งจี้ทั้งปล้นแล้วบางครั้งก็มีอาจจะมีการฆ่ากันด้วยนะโอ้โห
จี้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 แบงสิแบงสิแบงสิจี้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 ไม่แบงโดนเตะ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 
คำถามนี้เว้ยถ้าสมมติตอบได้นะให้500เลยอะ
เฮ้ยจริงดิถามอะไรว่ามา
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
โอ้โห ง่ายมากๆเลยอ่ะก็คือสองใช่ไหมล่ะโหคำถามเด็กประถมปัญญาอ่อนมากๆเลยเนี่ยโอ้โห
ถูกต้องนะครับ
อ่าจ่ายมาจ่ายมา500ไหนอะ500จ่ายมาดิ
เอ้าก็เองตอบว่า2เองไม่ได้ตอบว่าได้สักหน่อยฟังดีๆนะตอบได้ให้500เข้าใจมะ ปลาอะไรทำถูกที่สุด
อ๋อปลาขยะลงถังแน่ๆเลยอ่ะ
ผิด
ปลาไหล เต็มเฟซบุ๊กเลยเหรอ
ผิด
โอ้ยอมก็ได้วะสุกมันคือปลาอะไร
ปลาทรู รอยเท้าอะไร ยาวที่สุดในโลก
รอยเท้าสัตว์โลกพิสดาร
ผิด
ปากรอยเท้าเอาไว้
ผิด
ไม่รู้ละยอม
รอยเท้าไดโนเสาร์ลื่นพรึด ม้ากลัวอะไร
กลัวคนขี่แน่ๆเลย
ผิด
กลัวไม่ได้ออกจากคอกแน่ๆเลย
ผิด
เอ้าแล้วม้ามันกลัวอะไรกันแน่เนี่ย
ก็กลัวไฟแช็กกับฟลอยไงเพราะอะไรนะหรือเพราะว่าเจอสองอันนี้ทีไรม้าละลายทุกทีอะ
ก็มามันหายละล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 ายไปกับไฟ เฮ้อเจออย่างนี้มาอ่อนไหวอาวุ่นวายก็มามันเพ้อละลอยละลอยละลอยละล่องไปอยู่ไหน อย่าทำให้ใจฉันอ่อยเถอะนะ ก็มามันหายละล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 ายไปกับไฟ เฮ้อเจออย่างนี้มาอ่อนไหวอาวุ่นวายก็มามันเพ้อละลอยละลอยละลอยละล่องไปอยู่ไหน อย่าทำให้ใจฉันอ่อยเถอะนะ ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้หน่อยเถอะนะ